เริ่มธุรกิจนี้จากอะไร
สำหรับธุรกิจโยเกิร์ต Veggies Dairy นะคะ ก็เริ่มต้นจากผักเองนะคะ ที่ตอนนั้นน่ะทำงานประจำอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะลาออกแล้ว แล้วว่ายังไม่มีงานใหม่รองรับนะคะ ก็เลยคิดว่าเออจะมาทำอะไรดี ทีนี้ก็ สำหรับพี่ชายผักอะค่ะ เคยทำตัวโยเกิร์ต homemade ที่เป็นเซตโยเกิร์ตเนี่ยขายอยู่แล้ว สมัยก่อนละ แต่ว่าเขาได้เลิกทำไปแล้วนะคะ ผักก็เลยคิดว่าเออเรามีอันนี้อยู่อ่ะ เราเอากลับมาทำดีกว่า เพราะว่าเราก็เห็นว่า ก่อนหน้านี้ feedback ก็ค่อนข้างดี มีลูกค้าชอบ แล้วก็ ในยุคนั้นนะคะ ผลิตภัณฑ์แบบนี้ก็ค่อนข้างจะมีน้อยอยู่นะคะ แล้วก็ยังแปลกใหม่ คิดว่าน่าจะเอากลับมาขายได้ค่ะ ก็เลยเริ่มต้นจากอยากลาออก ก็เลยคิดว่าเออ เอาจะเอากลับมาลองทำดูดีกว่า
ทำไมต้องเป็น โยเกิร์ตครับ
ทำไมต้องเป็นโยเกิร์ต จริงๆก็คือ basic เลยก็คือมันทำง่ายแหละ มันมันมันไม่ได้ทำยากอะค่ะ ก็ ก็สามารถแบบว่าเออลองทำได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ชายค่ะก็ คือไปขอสูตรนางไว้ละ ก็คือขอขอแล้ว ก็โอเค พี่ชายค่ะก็สอนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย มีมีต้นทุนในเชิงของโน้ตฮาวเนาะในเรื่องของสูตรเรื่องของอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว ก็เลย เป็นโยเกิร์ต ดีกว่า เพราะว่าตอนนั้นรีบด้วยค่ะ จะลาออกแล้วก็กลัวไม่มีงานยังไม่มีงานทำแล้วก็กลัวขาดรายได้ก็เลย ตัดสินใจว่าโอเคจะทำโยเกิร์ตขาย
ณ ตอนแรกขายที่ไหนครับ
ตอนแรกเลยคือตอนชุดแรกที่ผลิตขึ้นมาที่ทำขึ้นมาเลยอะค่ะ ก็เอาไปฝากขายแบบตามร้านกาแฟหรือว่าร้านเบเกอรี่ที่เขามีตู้เย็นตู้แช่ที่เขาเอาไว้โชว์ของอะค่ะ เพราะว่าข้อจำกัดของโยเกิร์ตเนาะก็คือต้องแช่ตู้เย็นนะคะ ก็เลยต้องหาร้านฝากขายเนี่ยที่มันมีตู้เย็นหรือว่าตู้แช่ ก่อน อันนี้อันนี้คือนะความคิดณตอนนั้นเลยก็ไม่ได้คิด อะไรที่ซับซ้อนกว่านี้นะคะ ก็แค่คิดว่าเอออยากลองขายก่อนอะไรเงี้ยว่าลองตลาดดูก่อนว่าจะเป็นยังไง
ตลาดช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างครับกับโยเกิร์ต
ช่วงนั้นเลยใช่ไหมคะ ช่วงที่เริ่มทำเลยเนาะ ถ้าเป็นช่วงที่เริ่มทำอะค่ะ ก็ สิบกว่าปีแล้วเนาะ ก็โยเกิร์ตเนี่ยก็อาจจะยังเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนบางกลุ่มนะคะ ไม่ได้มีหลายคนมากนักที่แบบว่าเออทานโยเกิร์ตเป็นประจำหรืออะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างโยเกิร์ตที่คนส่วนใหญ่รู้จักอะก็น่าจะเป็นโยเกิร์ตที่แบบผสมผลไม้เป็นสีเป็นสีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็น ลักษณะนั้นเนาะ เอ่อในในเชิง อาหารเขาจะเรียกว่า stir type นะคะ แบบนั้นมากกว่าเนาะ ประมาณนี้ส่วนโยเกิร์ตที่เป็นเซตโยเกิร์ตแบบนี้ก็อาจจะแบบมีไม่เยอะมากค่ะก็ยิ่งถ้าเป็นแบบสไตล์ homemade อะไรเงี้ยก็ยิ่งมีน้อยมีอยู่แค่ประมาณ สองสาม เจ้าเท่านั้นเอง แต่ถ้าถ้าเป็นใน local ในจังหวัดหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบรนด์แบบเล็กๆหรือว่าที่เขาทำเองขายเองอะไรเงี้ยก็อาจจะมี อยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะเลยค่ะไม่ถึงแบบไม่ถึงห้าไม่ถึงสิบอะไรเงี้ยค่ะ
ปัญหาที่พบเจอตอนทำธุรกิจช่วงนั้นมีอะไรบ้างครับ
พบเจอก็คือ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็คือ ด้วยความที่เราจบเอ่อ food science มาจบวิทยาศาสตร์มาความคิดเราก็จะเป็นเชิงแบบ เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ซะเป็นส่วนใหญ่ก็จะไปเน้นเรื่องการผลิตเน้นเรื่อง คุณภาพการรักษาคุณภาพความสะอาดโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ไม่ค่อยได้รู้เรื่องการขายการตลาดมากเท่าไหร่ ถ้าในฝั่งแบบการขายการตลาดก็คือเป็นลักษณะแบบลองเลย ลองอย่างเดียวลอง ลองทั้งแบบ ไปขายเองทั้งแบบฝากขายทั้งแบบ หลายๆอย่างคือไม่มีประสบการณ์เลยไม่รู้ว่าฝากขายแล้วเขายังไงเราให้เขาเท่านี้มันได้ไหมมันโอเคไหมไม่รู้เรื่องการต่อรองไม่รู้อะไรเลยค่ะก็คือไปลองอย่างเดียวเลย